ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับนาเดียนะคะ วันนี้เดียก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับว่าไปเรียนที่จีนแล้วก็ไปเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างแล้วเดียก็จะมาพูดถึงแบบลงรายละเอียดนิดนึงเนาะเรื่องค่าใช้จ่ายสิ่งแวดล้อมตอนไปอยู่แบบความรู้สึกหรืออะไรประมาณนี้เนาะคือเดียเคยลงวิดีโอไปแล้วเกี่ยวกับว่าไปสอบที่นู่นก็คือตอนนั้นเดียสอบ HSK 4 HSK 5 นะคะ แล้วก็ไปติดตามวิดีโอนั้นได้เดี๋ยวเดียจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ในข้างใต้ด้วยเนาะตรง description box ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไลค์วิดีโอนี้แล้วก็ subscribe ให้เดียด้วยนะคะ อย่างแรกเนาะเดียก็อยากจะพูดถึงเรื่องความเป็นมานิดนึงว่าทำไมถึงเลือกไปเรียนที่จีน แล้วก็แบบไปช่วงเวลาไหนของชีวิตเดียเนาะก็คือก่อนหน้านี้ที่เดียจะไปที่จีนนะคะ เดีย homeschool อยู่ที่บ้านแล้วทีนี้เดียก็จบ year 11 หรือว่าม.4 ก่อนคนอื่น เดียก็ว่างตั้งแต่ช่วง November ของปี 2017 นะคะ มาถึงตอน September ของ 2018 ซึ่งก็เป็นเวลาที่เดียไปอังกฤษเนาะ ช่วงนั้นเดียก็เลยคิดว่าเออ มันก็คงดีถ้าเดียได้เรียนภาษาจีน แล้วก็ไปลงคอร์สที่จีนเลย เพื่อที่จะได้ภาษาจีนแบบแน่น ๆ เลยนะคะ พอเดียก็คือพอได้พื้นฐานพินอินอะไรนิดหน่อยของภาษาจีนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถพูดอ่านเขียนได้แบบคล่องแคล่วก็เลยไปที่นู่นเลย ที่จีนนะคะเขาก็จะมีคอร์สสำหรับแบบ1เทอมเดียก็เลยเลือกไปที่จีนนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วเดียก็ไปเจอเอเจนซี่เอเจนซี่หนึ่งซึ่งเขาก็ช่วยให้เดียไปที่โรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ช่วยทำเรื่องเอกสารอะไรประมาณนี้เนาะเดียก็เลยตัดสินใจไปที่นี่ รวมถึงว่าตอนนั้นเดียอายุยังไม่ถึง 18 นะคะ ก็เลยไม่สามารถไปเรียนภาษาในมหาลัยได้ เดียก็ต้องเข้าไปเรียนภาษาในโรงเรียนมัธยมนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องเตรียมตัวนะคะ คือเดียก็มีช่วงเตรียมตัวอยู่พักหนึ่งที่ก่อนที่จะไปนะคะ เพราะว่าเทอมของที่นู่นนะคะเขาเริ่มเดือนมีนาเนาะช่วงมกราอะไรอย่างนี้เดียก็เริ่มเตรียมเอกสารนะคะ ซึ่งเอกสารอะไรพวกนี้เนี่ยเอเจนซี่ของเดียเป็นคนจัดการนะคะ แล้วก็ช่วยหลาย ๆ อย่างเนาะเรื่องยื่นไปหาโรงเรียน แล้วก็ช่วยเรื่องทำวีซ่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรมาก ส่วนเรื่องที่เราต้องเตรียมไปเองนะคะ ก็จะมีพวก เปิดบัตรธนาคาร พวก WeChat ดาวน์โหลด WeChat แล้วก็เป็น VPN นะคะ ธนาคารที่เดียทำนะคะ เดียทำตั้งแต่อยู่ที่ไทย ซึ่งเป็นธนาคาร ICBC เนาะ และเดียก็เปิดบัญชีที่ไทยเลยก่อนที่จะไปจีนนะคะ ส่วน WeChat เดียก็ดาวน์โหลดเอาไว้ก่อนเลย แล้วก็ VPN เดียก็เลือกใช้เป็น VPN Master นะคะ แล้วก็คือมันมีแบบฟรีแล้วก็ต้องจ่ายนะคะ แบบที่ต้องจ่ายมันก็จะดีขึ้นนิดนึง VPN อันนี้เดียว่าเสถียรที่สุดแล้วจากที่ใช้มาทั้งหมดนะคะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเดียเตรียมเรื่องภาษาของเดียไปด้วยก็คืออย่างที่บอกเดียได้พินอินมาก่อนแล้วเนาะเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยเรียนพินอินมาแล้ว ซึ่งมันก็ช่วยในระดับหนึ่งเพราะว่ามันทำให้เดียแบบเขียนได้สามารถสะกดได้นะคะ แต่ก็คือเรื่องแบบเตรียมตัว HSK 1 2 3 ก็ไม่ได้มีนะคะ ก็ตอนนั้นพยายามหาครูภาษาจีนที่ว่าให้เราคุยกับเขาได้สนทนากับเขาได้ ซึ่งเดียก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็พยายามดูนะคะ แล้วก็เรียนเองเป็น HSK 3 เนาะก็ค่อยๆมาดูคำศัพท์อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆเดียก็ไม่ได้ได้ภาษาจีนเยอะขนาดนั้นนะคะ ได้แค่พินยินแค่นั้น อีกอย่างหนึ่งที่เดียลืมบอกนะคะ ที่ว่าควรจะเตรียมไปด้วยก็คืออาหารเนาะที่เดียเตรียมไปนะคะ มันจะเป็นพวกแบบข้าวซองๆเหมือนแบบว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เป็นซองเนาะซึ่งเราสามารถไปต้มหรือว่าไปไมโครเวฟแล้วก็มากินกับข้าวได้นะคะ พอเดียไปถึงจีนนะคะ เดียไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยนะคะ เดียอยู่กับคุณพ่อเดียแล้วก็น้องของเดียแล้วก็คุณปู่ของเดียประมาณ 3-4 วันนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน ก็อยากจะบอกว่าที่ต้องเตรียมไปที่เดียรู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่นู่นไม่มีก็คือหนึ่งคือยารักษาโรคนะคะ เพราะว่าที่นู่นอ่ะมันเป็นยาจีนแล้วมันจะเป็นพวกยาที่เป็นน้ำๆนะคะ ซึ่งมันไม่มีพวกพาราหรือว่ายาแก้ไอแก้เจ็บคออะไรอย่างนี้แล้วก็เตรียมยาสามัญประจำบ้านไปนะคะ อย่างที่สองที่เดียทำก็คือเดียไปเปิดบัญชีบน WeChat นะคะ ก็เป็นของ ICBC เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการ์ดสีฟ้านะคะ และทีนี้มันก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ WeChat ของเราได้ แล้วก็จะใช้ WeChat Pay ได้ แล้วก็ใช้ Alipay ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็สะดวกมากเลย แต่เดียไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าอันนี้ต้องทำยังไง เพราะว่าปู่ของเดียเนี่ยมีบัตร Green Pass ซึ่งเป็นเหมือน Citizen ของคนจีนนะคะ ก็เลยสามารถไป register สำหรับธนาคารได้ แล้วทีนี้ก็สามารถลิงก์กับ WeChat ได้ แต่ถ้าเป็นคนต่างประเทศเดียไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็คือที่นู่นเขามีเถาเป่านะคะ ฉะนั้นก็สามารถสั่งทุกอย่างได้บนเถาเป่าเลย อันนี้ก็สะดวกมาก ก็ที่นู่นมันก็จะมีซิมการ์ดของแต่ละอย่างนะ แต่ว่ามันจะจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้ หรือว่าจ่ายจาก WeChat ของเราก็ได้นะคะ ที่เดียซื้อก็คือซื้อจาก Airport เลย ก็ลงมาปุ๊บเดียก็ซื้อเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีอยู่ของหลายค่ายหน่อยนะ ก็อันนี้ก็ต้องเลือกดู แต่ถ้าไม่ได้ซื้อใน Airport นะคะ ข้างนอกมันก็จะมีพวกร้านขายซิมการ์ดเหมือนกัน ก็สามารถลองเลือกดูได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแพ็กเกจที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละเดือนจะเป็นยังไง เล่นเน็ตได้ไหม หรือว่าใช้ WeChat โทรออกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องอันนี้ต้องไปลองดูแพ็กเกจของเขาเอง ที่ที่เดียเรียนตอนนั้นนะคะ ก็อยู่ที่มณฑลเจ้อเจียง เมืองจูจี้นะคะ โรงเรียนชื่อว่าหลงหวาย International School นะคะ หรือหลงหวายกัวจี้เฉียเซียวก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในคนไทยนะ เดียวว่าคนไทยไปเยอะมาก แล้วก็แบบ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ มันมีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็การเดินทางไปที่นู่นก็ไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากเซี่ยงไฮ้เนาะ เดียลงเครื่องที่เซี่ยงไฮ้ผู่ทง Airport นะคะ ซึ่งก็นั่งจากสุวรรณภูมิประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดียก็ต้องนั่งตี้เถี่ยของเขาก็คือรถไฟใต้ดินเนาะ ไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเกาเถี่ยของเขานะคะ หลังจากนั้นก็นั่งรถไฟความเร็วสูงจากเซี่ยงไฮ้มาจูจี้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ค่าเดินทางก็ประมาณแล้วแต่ที่นั่งนะคะ ก็มีตั้งแต่ประมาณ 400 จนไปถึง1,000กว่าบาทนะคะ พอมาถึงจูจี้แล้วก็เรียกรถนะคะ ก็ตาเฉอก็คือเรียกรถแท็กซี่ คือพอออกมาจากสถานีปุ๊บก็จะมีรถแท็กซี่อยู่ข้างหน้าเลย หลังจากนั้นก็บอกว่าไปที่โรงเรียนนะคะ ก็เดินทางไม่ได้ยากมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่ได้ภาษาจีนก็ไม่เป็นไร ก็คือยังเดินทางไปได้นะคะ เพราะว่าที่นู่นก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ก็แนะนำว่ามันจะมีแบบแอปสำหรับดาวน์โหลดพวกการเดินทางในจีนนะคะ ก็ลองใช้ดูเพราะว่า Google Map ที่นู่นใช้ไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกไปต้องมี VPN เนาะ โอเค ต่อมาก็เรื่องของโรงเรียนนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนาะ คือเดียก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนของเดียมันอยู่นอกเมือง มันไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ มันก็เลยอาจจะมีความที่ว่าไม่ค่อยพัฒนาเท่ากับในเซี่ยงไฮ้หรือในปักกิ่งนะคะ แต่ก็คือโอเคในระดับหนึ่งที่สามารถอยู่ได้ แล้วก็คือแบบส่วนใหญ่จะอยู่ในหออยู่แล้วอยู่ในโรงเรียนปกติวันธรรมดาเขาก็ไม่ค่อยได้ให้ออกมานะคะ ก็จะออกได้ประมาณศุกร์เย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ทีนี้คือเดียคิดว่าส่วนตัวนะ แบบมันก็โอเค แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบไม่ค่อยโอเค ก็คือมันอาจจะค่อนข้างสกปรกนิดนึง แล้วก็คือแบบเรื่องจราจรหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่ามีแค่แท็กซี่เนาะแล้วก็จะไม่ได้มีห้างมีอะไรมากนะคะ ในที่ตรงนั้น แล้วก็คือคนที่นู่นอ่ะพูดภาษาอังกฤษแทบจะไม่ค่อยได้เลย หรือว่าเป็นแบบ หรือว่าไม่ได้เลยไม่เข้าใจเลยอย่างเงี้ยครูที่โรงเรียนเดียบางคนก็แทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งข้างนอกคือเขาไม่เข้าใจเราเลย เขาก็จะพูดได้แค่ภาษาจีนกับภาษาจูจี้นะคะซึ่งอันนี้ก็อยากจะบอกเอาไว้นะคะ ว่าแบบภาษาอังกฤษไม่ค่อยมีประโยชน์เลย เดียก็เลยแบบพัฒนาภาษาจีนของเดียได้ไวเพราะว่าเขาพูดแต่ภาษาจีนเนาะแล้วก็วิธีที่เราจะแบบ communicate กับเขาก็มีแค่ภาษาจีนนะคะ แล้วก็คือมันเป็นหอเนาะก็อยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาอยู่ในโรงเรียนนะคะ ในโรงเรียนเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นที่ซื้อของนะ ก็จะเปิดตอนกลางวัน ก็จะเป็นพวกแบบ shop เล็กๆที่อยู่ underground แต่เราก็ต้องเดินข้ามฝั่งไปนะคะ แล้วก็จะมีลู่วิ่งให้เรา มีเหมือนแบบห้องดนตรี แล้วก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ นักเรียนนานาชาติก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หอของเดียเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนตึกเดียว แล้วเขาก็ข้างในจะแบ่งเป็นประตูแบ่งชายหญิงเนาะ ในหนึ่งห้องเนี่ยจะมี 2 เตียงนะคะ เป็นแบบ bunk bed เตียง 2 ชั้น ก็จะมี roommate 1คน ซึ่งตอนนั้นที่เดียไปอ่ะโรงเรียนเป็นคนเลือกให้เดียว่าใครจะเป็น roommate แล้วก็เป็นคนไทยนะคะ ซึ่งก็ดีเพราะว่ามันจะได้ช่วยเหลือกัน และในห้องนะคะก็จะมีระเบียงออกไปข้างนอก ซึ่งเราจะสามารถซักเสื้อผ้าได้ แล้วก็ตากเสื้อตรงนั้น แล้วก็มี sink มีอะไรประมาณนี้เนาะ ค่อนข้างครบนะคะ แล้วก็จะมีตู้เย็น มีชั้นวางหนังสือ แล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆให้นะคะ เพื่อที่จะอ่านหนังสือเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ โอเค มาถึงเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องโรงเรียนนะคะ คือเรื่องโรงเรียนนะคะ มันจะเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่ามันจะเป็นแค่หนึ่งตึกเนาะสำหรับนักเรียน international แล้วทีนี้มันก็จะแบ่งสำหรับเดียนะ มันเป็นห้องภาษา เพราะว่าเดียไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องมัธยมของเขา ก็จะมีอยู่ 3 ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้อง A B C ไล่ไปเนาะ ซึ่ง C ก็คือห้องที่เดียอยู่ เขาก็จะเรียน HSK 4 แล้วก็กำลังจะสอบ HSK 4 กันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเตรียมความพร้อมที่จะสอบ HSK 4 เพื่อที่จะสามารถเข้าไปอยู่ในห้องปกติได้ห้องธรรมดาได้ห้องแบบม.1 ม.2 ม.3 อะไรประมาณนี้เนาะแล้วคือเขาก็จะค่อนข้างเน้นที่ภาษาจีนนะคะ แต่ก็จะยังมีวิชาอื่นๆ เช่น วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิต วิชาศิลปะ ดนตรีอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ ยกเว้นวิชาภาษาอังกฤษเนาะ คือสำหรับเดียเดียก็คิดว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเหมือนคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยเดียทำได้ แต่พอไปถึงที่นู่นปุ๊บมันเป็นแปลเป็นภาษาจีนหมดเลย มันก็ยากนิดนึง แล้วคือคำศัพท์ของเขาเขาไม่ค่อยใช้คำทับศัพท์นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้คำเป็นภาษาจีนเลย ก็อันนี้ก็ต้องตั้งใจกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เดียไปอ่ะ เดียก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่สามารถแบบฟังเขาไม่ค่อยออกเหมือนกัน แต่ก็คือพยายามอ่านหนังสือทุกวันแล้วก็ทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำได้ แล้วก็คือการเรียนของเขาคือเริ่มตั้งแต่8โมงเช้านะคะ ก่อน8โมงเช้าเราก็ต้องไปกินข้าว แล้วหลังจากนั้นก็จะมีพักกลางวัน พักกลางวันนี่ก็หลังจากกินข้าวเสร็จเขาจะมีเวลา 1 ชั่วโมงให้เราไปนอนนะคะ แล้วพอนอนเสร็จตื่นมาก็ต้องเรียนรอบบ่ายอีกทีนึงนะคะ เรียนบ่ายเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็คือมีคาบสุดท้ายก็คือเลิกตอน2ทุ่มนะคะ หลังจากที่เลิกเสร็จเราก็กลับหอของเรา แล้วหอก็จะปิดประมาณ3ทุ่มครึ่ง4ทุ่มอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะมีพวกกิจกรรมให้เราทำนะคะ ซึ่งกิจกรรมอ่ะเราสามารถไปรวมกับนักเรียนที่เขาเรียนมัธยมได้ เขาก็จะมีหลายๆกิจกรรมตามช่วงฤดูของเขา แล้วคือเดียก็มีจอยกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นประมาณว่าไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปแปลภาษาเนาะเป็นเหมือนแบบไปช่วยเหลือคนนานาชาติหรือว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ กิจกรรมอย่างอื่นก็จะมีพวกวิ่งตอนเช้าอ่านหนังสือตอนเช้า แล้วก็คือตามที่เขาบอกนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนมีประชุมอาทิตย์ละครั้งก็ต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าที่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เราเดียอยากจะพูดนิดนึงเนาะเรื่องค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่เดียไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะแต่ว่าคือค่าใช้จ่ายของเดียนะคะ1เทอมเนี่ยมันก็จะประมาณแสนกว่าบาทเนาะซึ่งอันนี้มันก็รวมค่าหอค่ากินทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็คือเดียอยากจะบอกว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่องการแบบไปซื้อของอะไรประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่ที่จะซื้อก็คืออาหารนะคะ ก็คือจะสั่งอาหารจากข้างนอกมาไว้เยอะ หรือว่าแบบไวไหมนั่นเองสรุปนะคะ เดียก็ว่าไปเรียนที่นู่นก็ดีที่ว่าเราจะได้ภาษาแบบแน่นอน 100%เลย เพราะว่า คือที่นู่นอะเราต้องพูดภาษาจีนเท่านั้นแล้วมันถูกบังคับให้เราต้องพูดภาษาจีนเพราะว่าคนอื่นไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะอ๋อแต่ก็มีเพื่อนคนไทยเยอะมากเลยซึ่งแบบน้องๆที่ว่าเป็นแบบคนไทยอย่างเงี้ยก็ช่วยเดียตอนนั้นเนาะเพราะว่าเดียตอนนั้นที่ไปก็คือฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยได้แค่พินอินนะคะ แล้วก็วิชาที่เรียนอย่างเงี้ยก็เรียนเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยแล้วก็มีนักเรียนนานาชาตินะคะซึ่งก็เป็นนักเรียนอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็คนเกาหลีนะคะบางส่วนก็พูดภาษาอังกฤษได้บางส่วนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะฉะนั้นเวลาสื่อสารกับเขาส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นภาษาจีนนะคะนั่นแหละก็เรื่องภาษาเนี่ยเดียว่ามันได้แน่นอนเลยแล้วก็ยิ่งถ้าเราขยันนะคะเราก็จะสอบผ่านเหมือนเดียก็สอบ HSK 4 HSK 5 ไปเลยภายใน1เทอมเนาะสำหรับเดียเดียว่าสไตล์นี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับเดียเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกไปเดียเคยอยู่ homeschool แล้วทีนี้เดียรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า strict เนาะค่อนข้างที่ว่าจะมีกฎระเบียบเยอะที่ตอนที่เราอยู่จีนเนี่ยเพราะว่าเขาเรียนก็เรียนตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วแล้วทีนี้เขาจะมีการนับคะแนนเหมือนถ้าเราทำอะไรผิดเขาก็จะตัดคะแนนเรานะคะแล้วถ้าตัดคะแนนเราก็จะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้วันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งแบบคะแนนพวกนี้มันก็จะมาจากการว่าส่งการบ้านไหมอยู่หอเราปิดไฟหรือเปล่าพับผ้าห่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกซึ่งมันก็ดีเกี่ยวกับเรื่องวินัยของเรานะคะตัวเดียเองอะเดียแบบ ไม่ได้ฟิตกับสไตล์แบบนี้อยู่แล้วเดียว่าก็เลยค่อนข้างที่จะปรับตัวยากนิดนึงเนาะแล้วก็แต่ว่ามันก็มีข้อดีเยอะมากเลยนะคะกับการที่ว่าเราได้ไปเรียนที่นู่นนั่นแหละค่ะเดียก็คิดว่ามันช่วยเรื่องการปรับตัวแล้วก็การใช้ชีวิตในอีกสไตล์หนึ่งนะแล้วเดียก็ว่ามันดีที่ว่าเราได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆเนาะแล้วก็ได้ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้หางโจวอะไรอย่างนี้เดียก็มีไปเที่ยวมาแล้วแล้วก็ได้อีกภาษาหนึ่งซึ่งสำคัญมากเลยเดียว่าแบบอันนี้เป็นเรื่องดีมากเลยนะคะแล้วก็คือได้เพื่อนใหม่มาเนาะแล้วก็มีคนดีๆเดียก็เจอคนดีๆเยอะแล้วก็เจอครูที่ว่าเขาก็ดีแล้วก็ช่วยเหลือเดียมาตลอดนะคะแล้วทีนี้ก็เดียก็ได้สอบผ่านเนาะซึ่งอันนี้เดียว่าก็ดีมากเลยก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะแบบสำหรับใครที่ว่าสนใจอยากไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วก็อยากรู้ว่าเตรียมตัวอะไรบ้างเนาะแล้วก็คือเนี่ยแหละค่ะก็เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะอย่าลืม subscribe แล้วก็ like ให้เดียด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่เดียพูดผิดหรือว่ามีประสบการณ์ของคนอื่นที่ใครอยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันครั้งหน้านะบ๊ายบาย